สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องข้อมูลที่ได้มานะครับ เปรียบเทียบ สอง เทศบาลนครใหญ่ ๆ ของไทย คือขอนแก่น ศูนย์กลางอีสานกับเชียงใหม่ ศูนย์กลางภาคเหนือ
ค่ะ แหล่งข้อมูลหลักๆ ก็คือวิกิพีเดียของทั้งสองที่เลย ลองมาดูกันว่าข้อมูลพวกนี้มันสะท้อนภาพเมือง หรือเอ่ออาจจะเรื่องความเจริญการพัฒนาของแต่ละที่ยังไงบ้าง
ครับ ก็เราจะลองมาดูหลาย ๆ มุมนะครับ ทั้งประวัติ ประชากร บทบาทเมือง คมนาคม การศึกษา วัฒนธรรม คือพยายามดูจากข้อมูลที่ให้มานี่แหละครับ ให้เห็นภาพเปรียบเทียบกัน
ค่ะค่ะ
ครับผม ถ้าเริ่มจากเรื่องเก่าแก่ประวัติศาสตร์นี่ เอ่อ เชียงใหม่นี่ดูจะเก๋าเกมกว่าเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นศูนย์กลางล้านนามาตั้งแต่พศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า นู้นเลย แล้วก็ยังเป็นเทศบาลนครแห่งแรกของไทยด้วย ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ใช่ค่ะ คือเขามาก่อนเลย ส่วนขอนแก่นนี่ก่อตั้งเป็นเทศบาลเมืองปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปีเดียวกันเป๊ะกับที่เชียงใหม่เป็นเทศบาลนคร แล้วค่อยมาอัปเกรดเป็นเทศบาลนครทีหลัง ก็จะเห็นเส้นทางโตที่ต่างกันนิดหนึ่งในช่วงแรก ๆ ค่ะ
อ๋อ ครับครับ แล้วถ้าดูขนาดพื้นที่กับจำนวนคนล่ะครับ ข้อมูลว่าไงบ้าง
ถ้าดูเฉพาะในเขตเทศบาลนครนะคะ ขอนแก่นจะใหญ่กว่านิดหน่อยค่ะ ประมาณ สี่สิบหก ตารางกิโลเมตร ส่วนเชียงใหม่ สี่สิบ กว่า
อืม
ๆ แต่ถ้าดูประชากรตามทะเบียนบ้านล่าสุดที่มีในข้อมูลเนี่ยเอ่อเชียงใหม่จะเยอะกว่าหน่อยค่ะ มีประมาณแสนสองแสนสามปี สองห้าหกสอง ส่วนขอนแก่นประมาณแสนหนึ่งปี สองห้าหกเจ็ด
ครับ
แต่จุดที่น่าสังเกตนะคะ คือข้อมูลเหมือนจะชี้ว่าทั้งสองที่เลยนะ ประชากรตามทะเบียนเนี่ยมีแนวโน้มลดลงนิดหน่อยค่ะ
เฮ้ลดลงเหรอครับ แต่ในความรู้สึกนี้เมืองมันดูใหญ่ขึ้น คนเยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอไปดูตัวเลขที่บอกว่ามีคนนอกพื้นที่เข้ามาเยอะมาก
ใช่เลยค่ะ
อย่างขอนแก่นเนี่ยประเมินกันว่ามีคนในเขตเมืองขยายจริง ๆ รวมๆแล้ว สี่แสนห้าหมื่น คน
อือหือ
ส่วนเชียงใหม่นี่โอ้โห ข้อมูลบอกประชากรแฝง หรือคนที่เข้ามาอยู่มาทำงานมาเรียน แต่ไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านมาเนี่ยอาจจะสูงถึงสองล้านห้าแสนคน
ค่ะ ตัวเลขสูงมาก
แล้วยังมีคนเข้าออกวันละประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนอีก ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเป็นศูนย์กลางของเขาบ้างครับ
คือตัวเลขประชากรแฝงที่สูงมากๆ โดยเฉพาะของเชียงใหม่เนี่ย มันสะท้อนบทบาทชัดเจนเลยค่ะว่าเชียงใหม่ดึงดูดคนในในฐานะศูนย์กลางท่องเที่ยว วัฒนธรรม แล้วก็อาจจะเศรษฐกิจบริการด้วยทำให้คนหมุนเวียนเยอะมากจริงๆ
ครับ
ส่วนขอนแก่น แม้ตัวเลขประชากรแฝงที่ประเมินอาจจะน้อยกว่า แต่ สี่แสนห้าหมื่น ในเขตเมืองขยายก็ไม่น้อยนะคะ ก็สะท้อนความเป็นศูนย์กลางของอีสานเหมือนกัน โดยเฉพาะด้านการศึกษา การแพทย์ หน่วยงานราชการที่ดึงคนจากจังหวัดรอบๆเข้ามา
อืมอืม
การมีประชากรแฝงเยอะๆ แบบนี้ มันก็เป็นตัวชี้วัดความคึกคักทางเศรษฐกิจได้อย่างหนึ่ง แต่ก็อาจจะตามมาด้วยความท้าทายเรื่องสาธารณูปโภคเหมือนกันนะคะ ว่าจะรองรับพอไหม
นั่นสิครับ แล้วเมื่อกี้พูดถึงเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน มีข้อมูลส่วนไหนที่แบบดูน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ อย่างขอนแก่นเห็นมีโครงการ แอล อาร์ ที ที่พูดถึงกันบ่อย
ใช่ค่ะ ข้อมูลระบุเลยว่าขอนแก่นกำลังทำโครงการรถไฟฟ้ารางเบาหรือ แอล อาร์ ที อันนี้ก็เป็นโครงการใหญ่ที่สะท้อนความพยายามวางโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการเติบโต แล้วก็เพิ่งมีสถานีรถไฟทางคู่แบบยกระดับไปไม่นานนี้ด้วย
ๆ ครับ
ส่วนเชียงใหม่เนี่ย จุดเด่นก็คือมีสนามบินนานาชาติที่ใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของประเทศเลยนะคะ มีไฟลต์บินเยอะมาก เชื่อมต่อไปหลายที่ อันนี้ก็สนับสนุนบทบาทท่องเที่ยวเขาเต็ม
อ๋อ สนามบินนี่สำคัญเลย
ๆค่ะ ส่วนการเดินทางในเมืองก็จะต่างกัน เชียงใหม่ก็จะมีเอกลักษณ์ รถแดง ตุกตุก แท็กซี่เนาะ
ใช่ใช่รถแดงนี่จำได้เลย
ค่ะ ส่วนขอนแก่นก็จะมีซิตี้บัส แล้วก็แผน แอล อาร์ ที ที่ว่าไป ก็จะเห็นว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมันก็ต่างกันไปตามบทบาทตามแผนของแต่ละเมืองค่ะ
ครับผม แล้วด้านการศึกษาล่ะครับ เห็นว่าเป็นศูนย์กลางเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ทั้งคู่เป็นศูนย์กลางการศึกษาสำคัญเลย มีมหาวิทยาลัยหลักคือมค กับมช เป็นแม่เหล็กดึงดูดนักศึกษา แล้วก็มีสถาบันอื่น ๆ อีกเยอะ
แล้วก็มีโรงเรียนเทศบาล สิบเอ็ด แห่ง เท่ากันเป๊ะเลย อันนี้บังเอิญหรือเปล่าไม่รู้
นั่นสิคะ เท่ากันเลยค่ะ แต่ข้อมูลของเชียงใหม่จะลงรายละเอียดพวกโรงเรียนเอกชน โรงเรียนนานาชาติไว้เยอะกว่าหน่อย ซึ่งก็อาจจะสะท้อนกลุ่มประชากรหรือเป้าหมายด้านการศึกษาที่หลากหลายกว่าในข้อมูลที่ให้มาก็ได้นะคะ
ครับ มาถึงเรื่องวัฒนธรรมประเพณี อันนี้เอ่อชัดเจนว่าต่างกันเลยนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ เชียงใหม่ก็จะโดดเด่นเรื่องประเพณีล้านนาเก่าแก่ ปีใหม่เมือง ยี่เป็ง เข้าอินทขิล งานไม้ดอกไม้ประดับที่แบบว่าเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเยอะมาก
ครับ
ส่วนขอนแก่นก็จะเน้นเอกลักษณ์อีสาน งานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว แล้วก็งานสงกรานต์ถนนข้าวเหนียว ที่เป็นเทศกาลดอกคูณเสียงแคน อันนี้ก็สะท้อนรากฐานอัตลักษณ์ที่ต่างกันไปค่ะ
พอฟังรวมๆแบบนี้แล้ว ทั้งขอนแก่นเชียงใหม่ก็เป็นเมืองใหญ่ที่มีความสำคัญ มีจุดแข็ง มีแนวทางการพัฒนาในแบบของตัวเองจริง ๆ นะครับ การเปรียบเทียบจากข้อมูลวิกิพีเดียก็ทำให้เห็นภาพรวมที่น่าสนใจดี
ใช่ค่ะ คือข้อมูลมันให้ภาพทางกายภาพ กิจกรรมต่างๆ ได้ดี แต่ถ้าจะถามว่าเมืองไหนเจริญกว่ากัน อันนี้อาจจะตอบยากจากข้อมูลชุดนี้อย่างเดียวนะคะ
อืม ใช่ครับ มันคงวัดยาก
ค่ะ เพราะความเจริญมันมีหลายมิติมากๆ เชียงใหม่อาจจะเด่นท่องเที่ยว ประวัติศาสตร์ยาวนาน ขอนแก่นอาจจะกำลังมุ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ ให้เป็นฮับของอีสาน
ครับ
คำถามที่น่าคิดต่อจากข้อมูลชุดนี้ก็คือ แล้วจริงๆ อะไรคือตัวชี้วัดความสำเร็จหรือความเจริญของเมืองกันแน่ อาจจะเป็นเรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจ ความเท่าเทียม ความสุขของผู้คน หรือความยั่งยืน ซึ่งเอ่อข้อมูลสถิติพวกนี้อาจจะยังไม่ได้ให้คำตอบทั้งหมดค่ะ เป็นเรื่องที่น่าไปขบคิดกันต่อได้ค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่า เราจะวัดความเจริญของเมืองจากอะไรกันแน่ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์นะครับ
ยินดีค่ะ